ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่384บนท้องฟ้าร่างเทสวรรค์ขนาดยักษ์ที่มีดวงตะวันลอยอยู่ด้านหลังศีรษะ ด้วยความผันผวนของคลื่นหลิงทำให้พายุปรากฏตัวขึ้น เบื้องหน้าร่างเทสวรรค์นี้ร่างเทพอสูรราชสีห์ทองคำเก้าหัวก็ยืนหยัดด้วยความภาคภูมิ พร้อมเสียงคำราม ร่างเทพสุริยะปะทะร่างราชสีห์ทองคำเก้าหัว ที่เบื้องล่างทุกคนถึงกับกั้นหายใจขณะมองพิธีการเผชิญหน้าบนท้องฟ้านั้น ใบหน้าของจิงเรียและขั้วอย่างเขียวคำเนื่องจากไม่ให้ใครคิดว่ามู่เฉินจะบีบให้จิงชิงเทียนต้องใช้ร่างเทพอสูร ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะเกินการควบคุมไปแล้วจิงชิงเทียนนั้นยืนบนท้องฟ้า พร้อมกับ สิงโตทองคำเก้าหัว รัศมีเผด็จการปรากฏถูกปลดปล่อยมาอย่างช้าๆสร้างความหวาดหวั่นให้กับผู้คน สามารถบีบให้ข้าใช้ร่างเทพอสูรเจ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆจิงชิงเทียนนั้นมองอีกฝ่ายด้วยความกระหายเลือด ตอนนี้ไม่มีอาการดูถูกเหยียดหยามแล้วจากการปะทะกันก่อนหน้าเขาเข้าใจถ่องแท้ว่าในแง่พลังการต่อสู้มู่เฉินไม่ด้อยไปกว่าตัวเขา ชายคนนี้เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่เขาไม่สามารถดูถูกได้ มู่เฉินก็มีใบหน้าเคร่งเครียดมองเทพอสูรที่อยู่ด้านหลังของจิงชิงเทียน ร่างเทพอสูรที่อีกฝ่ายเรียกออกมาทรงพลังมาก แม้ว่าอีก8หัวจะผ้ามัวแต่ก็แข็งแกร่งกว่าสิงโตทองคำทั่วไป ถ้าวันหนึ่งชายคนนี้สามารถเปลี่ยนจากภาพที่ลวงตาทั้ง8ให้แกเป็นภาพจริงคงไม่นานเกินรอที่จิงชิงเทียน จะกลายเป็นเทพอสูรราชสีห์ทองคำเก้าหัว แต่น่าเสียดายที่ความยากลำบากในการพัฒนาสู่การเป็นเทพอสูรราชสีห์ทองคำเก้าหัวเกินกว่าจะจินตนาการ ในหมื่นปีที่ผ่านมายังไม่มีผู้ใดในเผ่าประสบความสำเร็จ แต่ถึงแบบนั้นร่างเทพอสูรของจิงชิงเทียนก็ไม่ง่ายจะจัดการ แต่ก็ถึงเวลาที่ศึกนี้ควรจะจบลงแล้วขณะหัวใจของมู่เฉินเปล่งประกายดวงตาของจิงชิงเทียนก็แปรเปลี่ยนในเมื่อศัตรูตรงหน้าบีบให้เขาใช้ร่างเทพอสูรเขาก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมือ คิดถึงจุดนี้มือของจิงชิงเทียนก็ประสานด้วยกันราชสีห์ทองคำเก้าหัวก็ส่งเสียงคำราม จิงชิงเทียนมีสีหน้าเคร่งเครียดขณะกำมือและชกออกไป ที่ด้านหลังราชสีห์ทองคำเก้าหัวก็ยื่นกรงเล็บ รัศมีครอบงำกลืนกินพุ่งออกมาราวกับทรราชในวินาทีนั้นแม้ว่าหมัดนี้จะเชื่องช้า แต่เมื่อเหวี่ยงออกไปแล้ว ฟ้าดินก็ถึงกับแข็งตัว มีเพียงรัศมีหมัดครอบงำ ที่เปลี่ยนไปด้วยพลังราวกับเป็นผู้ครอบครองพิภพ ดวงตามู่เฉินก็หดลงไม่สามารถควบคุมได้ แม้แต่เขายังรู้สึกว่าหมัดของจิงชิงเทียนคุกคามอย่างมากวิชาหมัดนี้ต้องเป็นวิทยายุทธระดับเส้นชูขั้นเต็มแน่นอนหมัดราชสีห์กลืนวิญญาณ จิงชิงเทียนนั้นคำรามออกมาเต็มไปด้วยพลังแสงสีทองก็ระเบิดหมัดเขากลายเป็นหัวสิงโตทองคำพลังงานหลิงระหว่างฟ้าดินก็เดือดพล่านเทลงไปที่หัวสิงโตทองคำราวกับว่ากำลังถูกกลืนกิน ขณะหมัดพุ่งเข้าไปก็ทำให้ชั้นบรรยากาศแตกเป็นเสียง ชั้นดินเบื้องล่างพังทลายรอยแตกขนาดยักษ์ปรากฏ มู่เฉินระวัง หานซันและคนอื่นอดไม่ได้จะตะโกนออกมาด้วยความตกใจ ชัดว่า ต่างรู้สึกหวาดกลัวในกระบวนท่าของจิงชิงเทียนหมัดที่มีพลังแบบนี้ทำให้แม้กระทั่งพวกเขายังรู้สึกหวาดกลัว มู่เฉินที่ยืนเบื้องหน้าร่างเทพสุริยะ สายตาก็มองไปที่หมัดราชสีห์ เขาสูดหายใจทีหนึ่ง มือของเขาประสานด้วยกัน สร้างเป็นตาประทับ เมื่อตาประทับแปรเปลี่ยนดวงตะวันสีทองบนร่างเทพสุริยะก็ลุกโชติช่วง ถ้ามองไกลๆจะเห็นดวงตะวันถึง5ดวงทันใดนั้นดวงตะวันทั้ง5ดวงก็ระเบิดออกมา ราวกับสายธารทองคำเชี่ยวกาด หลั่งไหลออกมาจากหมัดเทพอสูรราวกับของเหลวสีทองก่อร่างเป็นหอกทองคำขนาดใหญ่ในมือของร่างเทพสุริยะ มีดวงตะวันลุกโชติช่วง5ดวงร้อยที่ปลายหอก ขณะเคลื่อนไหวก็เหมือนมีพลังในการทำลายสวรรค์คืน9ตะวันเปิด5ตะวันหอกสุริยะ แสงสีทองปรากฏในดวงตามู่เฉิน พร้อมกับเปล่งเสียงคำราม หอกในมือร่างเทพสุริยะก็เบ่งบานด้วยประกายผ้าเผา อึดใจมิติก็ถูกทะลวง ปะทะกับหมัดราชสีห์ที่เข้ามา เผชิญหน้ากับกระบวนท่านี้ของอีกฝ่าย มู่เฉินก็ไม่กล้าประมาทเขาดึงทักษะเทสวรรค์ออกมาใช้ทันที จังหวะที่ปะทะกันฟ้าดินก็โยกคอน คลื่นกระแทกสีทองกระจายกระทั่งมิติยังถูกฉีกออก กลายเป็นรอยที่น่ากลัวราวกับว่ามีดวงอาทิตย์สีทองลุกโชติช่วงเกิดในจุดปะทะแม้แต่มิติยังดูบิดเบือนหอกก็กั้นหมัดไว้ได้ทว่าก็ทำให้คิ้วมู่เฉินขมวดนั่นเป็นเพราะเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ สายตานั้นพุ่งผ่านมองไปที่ จิงชิงเทียนในระยะไกลก็สังเกตเห็นรอยยิ้มเย้ยหยันแกคิดว่านี่หมดแล้วหรือ เมื่ออีกฝ่ายพูดหมัดก็เคลื่อนออกไป เมื่อเขาเหวี่ยงหมัดทั่วบริเวณก็มนหมอง หมัดระเบิดออกอีกครั้งพร้อมเสียงคำรามของสิงโต หมัดราชสีห์กลืนฟ้าการเหวี่ยงหมัดทำให้ทั่วมิตินั้นเกิดอาการสั่นไหวเหมือนถูกหัวสิงโตกลืนกิน ภาพสิงโตพุ่งเข้ามา แสงสีทองที่ครอบงำก็พุ่งออกไป หอกทองคำที่เผชิญหน้ากับหมัดก็บิดเบี้ยว ชัดว่าเริ่มต่อต้านไม่ไหว ใบหน้ามู่เฉินเริ่มเคร่งเครียด แต่เมื่อจิงชิงเทียนเห็นภาพนี้เขากลับยิ้ม ไม่มีท่าทีจะหยุด คือหลิงในร่างกายปะทุ จนหมอกหนาแน่นของคลื่นหลิงโหมกระหน่ำ จากนั้นมู่เฉินก็เห็น จิงชิงเทียนยกกำปั้นขึ้นชกออกมา หมัดราชสีห์กลืนเทพ เมื่อหมัดนี้ซัด กระทั่งหัวใจมู่เฉินยังสั่นไหว เขารู้สึกเจ็บปวดตามผิวหนัง สัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายกำลังถูกคุกคาม หมัดราชสีห์ทั้งสามพุ่งเข้ามา เมื่อหลอมรวมด้วยกัน ใบหน้ามู่เฉินถึงกับเปลี่ยนไป ทันใดนั้น หอกของเขาถึงกับถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ นั่นมัน เมื่อหานซันมองไป ใบหน้าก็เปลี่ยน สุดยอดวิทยายุทธเผ่าราชสีห์ทองคำ หมัดเทพราชสีห์สามกืนกิน จิงชิงเทียนประสบความสำเร็จในการฝึกทักษะนี้แล้วหรือ ใบหน้าจิวโยเองก็บูดบึง ทุกหมัดของจิงชิงเทียนเล่าลือกันว่าเทียบได้กับวิทยายุทธระดับเส้นชูขั้นเต็ม เมื่อทั้งสามหมัดหล่อหลอมด้วยกัน พลังอำนาจก็จะเพิ่มขึ้น แม้ว่าอาจจะไม่สามารถเทียบเคียงได้กับวิทยายุทธเสมือนระดับเส้นธง แต่ก็น่ากลัวแท้จริง เมื่อจิงเรียเห็นฉากนี้ก็โล่งใจ ในที่สุดเขาก็เอาจริงแล้ว มู่เฉินเป็นพวกอวดดีหากเขาขัดขวางตั้งแต่แรก จิงชิงเทียนก็อาจไม่สามารถใช้กระบวนท่านี้ได้ แต่ตอนนี้สายเกินไปแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าสร้างค่ายกลขณะพวกข้าไม่ได้สนใจ ครั้งนี้ข้าจะให้เจ้าได้ชิมผลของความประมาท แต่แค่เจ้าไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้อีกแล้ว ขณะสายตาผู้คนนั้นกระพริบ สายตาไม่สนใจของจิงชิงเทียนนั้นก็มองมู่เฉิน ราวกับว่ากำลังมองเหยื่อที่กำลังถูกล่า นี่คือไพ่ตายของเขา เมื่อเขาออกกระบวนท่าเสร็จ ไม่ต้องพูดถึงมู่เฉิน ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ระดับเดียวกัน ก็ต้องพ่ายแพ้ ไม่มีอารมณ์ใดๆบนใบหน้าของจิงชิงเทียน เมื่อชกหมัดออกไปแล้ว หมัดเทพราชสีห์สามกืนกิน ทำลายล้างสรรพสิ่ง และภายใต้แสงสีทองโหมกระหน่ำ เสียงสิงโตก็แผ่ดังขึ้น ระหว่างชั้นดินและชั้นฟ้าประหนึ่งพิบัติแห่งสวรรค์ ในแสงนั้นรวมหัวสิงโตทองคำขนาดประมาณ10,000 จัง ค่อยๆเปิดปากเรงไปที่มู่เฉิน ปากใหญ่โตราวกับหลุมดำกลืนกินทุกสิ่ง แต่ตอนนี้ในหลุมดำนั้น กลับมีของเหลวสีทองน่ากลัว ทุกหยาดหยดของเหลวสีทองมีความผันผวน ของเหลวสีทองพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว เหมือนกระแสน้ำเชี่ยว เผยเห็นพลังในการทำลายล้าง ในเส้นทางที่ผ่านมาเกิดรอยแตกร้าว ราวกับทุกสิ่งถูกหลอมละลาย ช่างน่าครอบงำยิ่งนัก กระแสคลื่นทองคำนั้น ผ่านมิติกระชั้นชิดเข้ามา ใบหน้ามู่เฉินก็แปรเปลี่ยน เขารู้ว่าถ้าปล่อยให้กระแสคลื่นทองคำนั้นโดนตัว เขาได้รับบาดเจ็บหนัก แม้จะมีร่างกายแข็งแกร่งก็ตาม ภัยตายของอีกฝ่ายน่ากลัวมาก ดูท่าไม่สามารถยับยั้งได้อีกแล้ว เมื่อคิดแบบนี้มู่เฉินก็วาดตาประทับ ขณะเกิดภาพมายาขึ้น เวลาเดียวกัน จุดจื้อกุนไฮก็ปรากฏ กระแสคลื่นหลิงมากมายก็หลั่งไหล จากนั้นร่างเทพสุริยะก็เปล่งประกาย ดวงตะวันก็ลุกโชติช่วงทีละดวงจากร่างเทพสุริยะ จะใช้วิชาเดิมอีกหรือ แกประเมินค่าตัวเองมากเกินไปแล้ว อีกฝ่ายก็หัวเราะออกมา ดวงตะวันสีทอง5ดวงลอยระหว่างคิ้วของร่างเทพสุริยะ ทว่าเมื่อดวงตะวันดวงที่5ส่องสว่าง มู่เฉินก็สูดหายใจ ตาประทับก็เปลี่ยน ที่ท้องของร่างเทพสุริยะ แสงสีทองก็รวมตัวกัน ก่อนที่ดวงตะวันสีทองจะปรากฏขึ้นอีก คืน9ตะวันเปิด6ตะวัน อาการเยาะเย้ยของจิงชิงเทียนเปลี่ยนไป แววตาเริ่มเย็นชา มู่เฉินยังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้อีกหรือ ทว่าเมื่อดวงตะวันดวงที่6ถูกปลดปล่อย ดวงตามู่เฉินกระพริบ เนื่องจากเขารู้สึกว่าถ้ามีพลังงานเพียงพอ การปลดปล่อยดวงตะวันดวงที่6อาจไม่ใช่ขีดจำกัด เพียงแต่ว่าเขาได้เทพลังงานทั้งหมดลงไปในร่างเทพสุริยะ ไม่มีพลังงานที่ปลดปล่อยดวงอาทิตย์ดวงที่7ไม่ เดี๋ยวก่อน สายตามู่เฉินหดลง ขณะก้มลงมองพลังกายที่มี พลังที่บรรจุอยู่ในพลังกายเขาไม่ด้อยกว่าพลังหลิง เมื่อเกิดความคิดตัวเขาไม่ลังเล มือก็สร้างตาประทับ ทันใดนั้น เสียงคำรามของมังกรและหงฟ้าก็ดัง เขาก็ดวงตาแปรเปลี่ยน ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ พลังงานทรงพลังไหลเวียน จากนั้นก็เทลงไปที่ร่างเทพสุริยะ พร้อมกับเทพลังงานมหาศาลลงไป มู่เฉินดีใจมากที่รู้สึกว่าแสงสีทองปรากฏขึ้น ตรงระหว่างหัวใจของร่างเทพสุริยะ จากนั้นก็กระจายออก ในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ กลุ่มแสงสีทองก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นดวงตะวันอีกดวง ในที่สุด ดวงอาทิตย์ดวงที่7ก็ถูกปลดปล่อยแล้ว คืน9ตะวัน เปิด7ตะวัน เมื่อดวงตะวันดวงที่7ลุกโชติช่วงจากหัวใจของร่างเทพสุริยะ แสงก็ปรากฏราวกัญญมณี รัศมีลึกลับแผ่กระจายออกไปปกคลุมสวรรค์และโลก แสงนับไม่ถ้วนก็กระจายออกจากร่างเทพสุริยะ และพุ่งเข้าไปเขย่าสวรรค์ทำให้มิติเกิดการบิดเบือน มู่เฉินเองก็มองดวงอาทิตย์ ดวงที่7ในร่างเทพสุริยะ ความสุขก็ปรากฏ เขาไม่คิดว่าความพยายามนี้จะประสบความสำเร็จจริงๆ ด้วยพลังกายเขาสามารถสร้างดวงอาทิตย์ดวงที่7ได้ นำทักษะเทสวรรค์ของร่างเทพสุริยะเปิด7ตะวันออกมาใช้ ตอนแรกจากการประเมินของมู่เฉิน อย่างน้อยตัวเขาต้องบรรลุขุมพลังจื้อจุนขั้น7ให้ได้ก่อน ที่จะปลดปล่อยดวงอาทิตย์ดวงที่7แต่ไม่คิดว่าเมื่อกายามังกรหงส์บรรลุขั้น2พลังกายของเขาจะทะยานเกินกว่าพลังหลิง จนมีความสามารถในการปลดปล่อยดวงอาทิตย์ดวงที่7ได้ เมื่อดวงอาทิตย์ดวงที่7ถูกปลดปล่อย มู่เฉินเองก็สูดหายใจ กระแสคลื่นทองคำขยายอย่างรวดเร็ว มองจากที่ไกลๆราวกับดาวหางสีทองพุ่งมาจากนอกโลก เต็มไปด้วยพลังงานทำลายล้าง แต่เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีเต็มกำลังของจิงชิงเทียน มู่เฉินก็ไม่ลังเล ตาประทับในมือก็แปรเปลี่ยน คลื่น9ตะวันเปิด7ตะวัน ทันใดนั้นดวงอาทิตย์ทั้ง7ก็ระเบิดขึ้นในร่างเทพสุริยะ สายธารสีทองปรากฏ ในเวลานี้ร่างเทพสุริยะราวกับมีรูปร่างแท้จริง เมื่อมองจากระยะไกลสายธารสีทองไหลผ่านร่างเทพสุริยะ สุดท้ายก็มารวมตัวกัน ในมือก่อร่างเป็นคทาทองคำขนาดมหึมา คทามี9ส่วน ทุกส่วนมีความยาว 9,900 จัง เมื่อรวมทุกส่วนเข้าด้วยกัน ก็มีขนาดเกือบหมื่นจัง ประหนึ่งเสาหลักที่สามารถรองรับผืนฟ้า ตั้งตระหง่านอยู่ระหว่างสวรรค์และโลก บนคทามีลวดลายนับไม่ถ้วนสลักอยู่ กระจายความผันผวนแปลกประหลาด ราวกับว่า ท้องฟ้ายังถูกแยกออกเป็นสองส่วน ร่างเทพสุริยะถือกระทาทองคำ จากนั้นก็เหวี่ยงกระแสคลื่นสีทอง เปิดเจ็ดตะวัน กระทาขวางฟ้า เสียงต่ำลึกดังขึ้น ขณะกระทาทองคำขนาดมหึมาเหวี่ยงออกไป ท้องฟ้าแปรเปลี่ยน มีเพียงแสงสีทองขี้กระจาย ราวกับว่ากระทาบรรจุด้วยพลังที่น่ากลัว สามารถแยกสวรรค์และโลกออกจากกัน เมื่อมู่เฉินโบกกระทา ใบหน้าทุกคนก็แปรเปลี่ยน แม้แต่จิงชิงเทียนที่สงบ ดวงตายังเปลี่ยนไป เห็นชัดว่าเขาไม่คิดว่ามู่เฉินยังมีกระบวนท่าที่ทรงพลังแบบนี้เหลืออยู่ บ้าเอ้ย นั่นมันคัมภีร์เทพประเภทไหนกัน ทำไมถึงทรงพลังขนาดนี้ คลื่นโหมกระหน่ำไปทั่วหัวใจของจิงชิงเทียน พลังกระทามู่เฉินไม่ด้อยไปกว่าสามหมัดเทพของเขา แต่หมัดเทพราชสีห์สามกืนกิน ถือเป็นวิทยายุทธระดับเส้นชูขั้นเต็ม ที่ดีสุดของเผ่าราชสีห์ทองคำ ยากสำหรับคนทั่วไปจะฝึกฝน แล้วมู่เฉินมีวิชาระดับคล้ายคลึงกันแบบนี้ได้ยังไง ทว่าแม้หัวใจจะสั่นไหว แต่จิตสังหารในแววตาของจิงชิงเทียนก็ยังข้นขัก เขามีความมั่นใจมากกับวิชาของตนเอง เขาเชื่อว่าเมื่อพลังการทำลายล้างพุ่งเข้าโจมตี มู่เฉินก็ตายคาที่แน่ แกเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามจริงๆ แต่วันนี้ข้าคือผู้ชนะ จิงชิงเทียนนั้นพูดขึ้น จากกระแสคลื่นทองคำที่พุ่งทะลุขอบฟ้าปะทะกับกระทาทองคำขนาดใหญ่ที่มู่เฉินโบกสะบัด จังหวะที่ปะทะกัน ชั้นฟ้าและชั้นดินก็แข็งตัว ทุกสรรพเสียงเงียบกริบ ความสว่างและความมืดสลับกัน แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ ไม่มีเสียงระเบิดดังก้องจากการปะทะ ราวกับว่า แม้แต่เสียงยังถูกกลืนหายด้วยการปะทะ กระทาทองคำขนาดมหึมา ก็พุ่งชนกันพร้อมกับมิติยุบตัว พลังงานที่น่ากลัวสองสายก็กัดกร่อนกันและกัน เมื่อพลังงานพุ่งผ่านคลื่นพลังทั้งสองสายก็ไม่สามารถรักษาสมดุลได้ พายุสีทองที่น่ากลัวจึงกวาดออกมา พายุอารวาสส่งผลกระทบต่อฟ้าดินในรัศมีพันลี้ ร่างของมู่เฉินและจิงชิงเทียนเป็นคนแรกที่ได้รับผลกระทบ พวกเขากระเด็นออกไปและกากเลือดทว่าโชคดีที่ทั้งสองตอบสนองไวแต่ละคนรีบเลี่ยงร่างเทสวรรค์และร่างเทพอสูรออกมาป้องกัน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นร่างเทพของพวกเขาก็จางหาย ชัดว่าไม่สามารถทนต่อกระแสคลื่นที่น่ากลัวได้รอยแตกกระจายออกจากร่างเทพสุริยะก่อนจะระเบิดภายใต้สีหน้าเคร่งเครียด ในเวลาเดียวกัน ราชสีห์ทองคำเก้าหัว ก็คำรามเกี้ยวกาดก่อนจะระเบิดทั้งสองกากเลือดสภาพแต่ละคนดูน่าอนาถ การปะทะกันที่น่ากลัวนั้นกลับจบลงด้วยจอมยุทธทั้งสองได้รับบาดเจ็บมู่เฉินสามารถต้านทานการทำลายล้างจากหมัดเทพราชสีห์สามกลืนกินได้ หัวอย่างตกใจความหวาดผวาปรากฏกระบวนท่าของจิงชิงเทียนเป็นสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นเจ็ดระยะปลายสุดยังยากจะแบกรับ และมู่เฉินทำได้ยังไงด้วยขุมพลังจื้อจุนขั้นหก ใบหน้าของจิงเรียกก็เขียวคล้ำซึ่งแฝงด้วยความตกใจนั่นเป็นเพราะผลลัพธ์การประลองครั้งนี้เหนือการควบคุมของเขาไปแล้วตั้งแต่เริ่มต้นพวกเขาไม่คิดเลยว่าจิงชิงเทียนที่พวกเขามองว่าเป็นจอมยุทธแข็งแกร่งสุดยังถูกขัดขวางโดยมู่เฉินได้ จิงชิงเทียนเป็นจอมยุทธที่สามารถแข่งขันกับอัจฉริยะเทพอสูรชั้นยอดได้พอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะ สายตาของจิงเรียเปลี่ยนไปสุดท้ายก็สงบ ก่อนจะกัดฟันแม้เขาจะตัดสินมู่เฉินผิดปล่อยมู่เฉินสามารถพลิกสถานการณ์ได้ แต่ความแข็งแกร่งของทั้งสองกลุ่มยังเท่าเทียมที่สุดแล้วกลุ่มมู่เฉินไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ บนท้องฟ้าจิงชิงเทียนค่อยๆเช็ดเลือด สายตามองมู่เฉินด้วยจิตสังหารสถานการณ์ตอนนี้เกินความคาดหมายไปแล้ว พลังมู่เฉินเหนือกว่าที่เขาคิด แม้แต่หมัดเทพราชสีห์กลืนกินก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ ดวงตาเขาดูโหดเหี้ยมแต่ใบหน้ากลับเคร่งเครียด จากการปะทะกันกระบวนท่าก่อน แม้ว่ามู่เฉินจะขัดขวางการโจมตีไว้ได้แต่ก็น่าจะได้รับบาดเจ็บหนัก นี่เป็นเวลาที่ดีสุดสำหรับการฆ่ามู่เฉินเมื่อคิดได้แบบนี้ไอสังหารก็เพิ่มขึ้นทว่าขณะที่ความตั้งใจฆ่าปรากฏมู่เฉินซึ่งอยู่ไกลออกไปสัมผัสได้จากนั้นเขายิ้ม ฝ่าเท้ากระทืบเขาไม่สนใจแม้แต่จะเช็ดเลือด ร่างพุ่งทะยานออกไป ร่นหาที่ตาย เมื่อจิงชิงเทียนนั้นเห็นว่ามู่เฉินยังกล้าเข้ามาตอนแรกเขาคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะพอใจกับผลลัพธ์นอกจากนี้มู่เฉินยังสามารถหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขแบ่งปันเรื่องสมบัติของศูนย์โบราณโภคะแต่ใครจะไปคิดว่าความทะเยอทะยานอีกฝ่ายจะมากขนาดนั้นเขาต้องการชนะข้าหรือเพ้อฝันจริงๆขณะที่จิงชิงเทียนนั้นแผ่เสียงร่างเงาของมู่เฉินก็พุ่งออกมา ดวงตานั้นพุ่งด้วยไอสังหารเขาว่าตาประทับ คัมภีร์เทพเซ่อเซินหมัดปีศาจพีชีพ ทันใดนั้นไอสังหารที่ไม่สิ้นสุดกวาดออกมาในหัวใจมู่เฉิน ดวงตาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงขณะเดียวกันรัศมีน่ากลัวระเบิดจากล่างรัศมีนี้น่าทึ่งมีความตั้งใจจะเสียสละตนเพื่อทำลายอีกฝ่ายนี่คือการเอาชีวิตเข้าแลกอย่างแท้จริง ดวงตามู่เฉินเปลี่ยนเป็นสีแดงภายใต้หมัดไม่เหลือการถอย บีบตัวเองให้เข้าสู่เส้นทางมรณะ เมื่อจิงชิงเทียนเห็นการโจมตีของมู่เฉินที่สละชีวิตเพื่อจะทำลายศัตรู ใบหน้าเขาเปลี่ยนไปหัวใจเขาเริ่มสั่นคลอน เพราะไม่คิดว่ามู่เฉินจะเป็นคนโหดเหี้ยมต่อให้ตัวเองต้องตายก็ต้องฆ่าเขาให้ได้ มู่เฉินถึงกับยอมสละชีวิตเพื่อสมบัติของอสูรโบราณโภคะไอ้บ้าวิกลจริต จิงชิงเทียนคำรามจิตวิญญาณการต่อสู้หดหายเขาไม่ได้ต้องการจะตายที่นี่เพื่อสมบัติอสูรโบราณโภคะ เขาเป็นอัจฉริยะของเผ่าราชสีห์ทองคำที่มีอนาคตอีกไกลจะมาตายไม่ได้ เมื่อจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เหือดหาย รัศมีของอีกฝ่ายก็ถูกกดทับเขารีบถอยออกไป ดวงตาแดงก่ำมู่เฉินมองไปที่อีกฝ่ายที่ถอยออกไปนั้น รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏกระบวนท่าที่เขาใช้ไม่ใช่หมัดปีศาจของจริงนี่เป็นเพียงเจตจำนงสละตนที่ได้จากการทำความเข้าใจในกระบวนท่ากระหายเลือดนั่นก็บอกได้ว่ากระบวนท่านี้เป็นเพียงหน้าฉากแต่ในการต่อสู้บางครั้งเมื่อรัศมีถูกกดทับผลลัพธ์ก็จะเป็นที่ประจักษ์ ยามนี้จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อีกฝ่ายมอดดับไปแล้วเขาไม่มีความสามารถจะสู้ได้อีก จิงชิงเทียนรู้เรื่องอย่างชัดเจน ดังนั้นเขาจึงเลือกจะถอย ไม่เหลือความเฉียบคมในการเผชิญหน้าแล้วตัวมู่เฉินเห็นแบบนั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้าอีกฝ่ายพร้อมกับปลดปล่อยชุดหมัดเสียงคำรามของมังกรและหงฟ้าดังขึ้น หมัดที่น่ากลัวทำลายแนวป้องกันคลื่นหลิงซัดไปที่อกของจิงชิงเทียน จนสูญเสียการตั้งใจจะสู้เสียงคำรามก็ดังใบหน้าของจิงชิงเทียนก็เปลี่ยนไป เลือดก็กากออกมาร่างกระเด็นออกไปตกสู่พื้น ซากเป็นรอยลึก ร่างของจิงชิงเทียนนอนพังงาบ ทั่วตัวเต็มไปด้วยเลือดโดยที่คลื่นหลิงลดหวบลง มู่เฉินยืนอยู่สีแดงในดวงตาหายไปใบหน้าเริ่มซีดแต่สายตายังคงความคมชัด เบื้องล่างตกอยู่ในความเงียบอย่างสมบูรณ์ทุกคนก็มองจิงชิงเทียนที่พ่ายแพ้สิ้นเชิง ใครจะคิดได้ว่าสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บจะถูกพลิกกลับด้วยรัศมีการเสียสละ ตอนนี้จิงชิงเทียนบาดเจ็บหนักไม่สามารถต่อสู้กับมู่เฉินได้จิวโหยระหารซันก็อึ่ง ก่อนความสุขจะปรากฏ ส่วนจิงเรียแล้วขั้วอย่างมีสีหน้าขาวซีดพวกเขารู้สึกว่าร่างกายเย็นละเยือกพวกเขารู้ว่าในศึกแย่งชิงสมบัติอสูรโบราณโภคะครั้งนี้พวกเขาแพ้อย่างสมบูรณ์โอเคเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ